มลิงนะคะจำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบไร่มีความจุน้ำได้ถึงสองล้านหนึ่งแสนลูกบาศก์เมตรเพื่อใช้ในการป้องกันอุทกภัยที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแล้วก็ยังสามารถนำเอาน้ำที่กักเก็บไว้ไปใช้เพื่อเกษตรกรรมในฤดูแล้งที่ต้องการใช้น้ำทุ่งมะขามหย่องเป็นสวนสาธารณะที่ประชาชนสามารถจะมาเที่ยวชมความสวยงามและเป็นที่พักผ่อนได้ ไม่มีคุณประโยชน์อย่างมหาศาลทีเดียวค่ะ
ค่ะและนอกจากนี้นะคะด้วยความที่ทุ่งมะขามหย่องนั้นมีสภาพพื้นที่สวยงามมีอ่างเก็บน้ำมีพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระสุริโยไทยและกลุ่มประติมากรรมประกอบมีสวนสาธารณะสำหรับพักผ่อนหย่อนใจทำให้พื้นที่แห่งนี้นะคะถือได้ว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวน่าสนใจของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งชาวกรุงเก่านั้นก็ได้พร้อมใจกันขนานนามท้องทุ่งทั้งสองคือทุ่งมะขามหย่องและทุ่งภูเขาทองว่าเป็นพื้นแผ่นดินแห่งพระมหากรุณาธิคุณค่ะซึ่งนับเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ใต้พระบารมีใต้พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่แม้จะทรงเหน็ดเหนื่อยตรากตรำแค่ไหนทั้งสองพระองค์ก็ไม่เคยทอดทิ้งประชาชนของพระองค์ค่ะ นอกจากนั้นนะคะในการเสด็จพระราชดำเนินทุ่งมะขามหย่องในวันนี้ทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้นได้ทำการจัดเตรียมสถานที่ต้อนรับอย่างสมพระเกียรตินะคะมีการสร้างทางลาดพระบาทตลอดเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินจากพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระสุริโยไทยมายังพระพลาที่ประทับกลางน้ำอีกด้วยค่ะ
สำหรับพันไม้ที่อยู่บริเวณโดยรอบของ บริเวณทุ่งมะขามหย่องแห่งนี้นะคะแล้วก็ภายในบริเวณสวนสาธารณะรอบพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระสุริโยไทยนั้นก็ได้ปลูกพันไม้ที่เป็นประโยชน์ในการใช้สอยต่างๆเช่นมะม่วงสามวัยไผ่ป่ายูคาลิปตัสนะคะแล้วก็เป็นชนิดที่พันไม้ทำลายดินพันไม้ไม่ทำลายดินนะคะและพันไม้ไทยประเภทต่างๆซึ่งก็จะเป็นประโยชน์แก่ประชาชนแล้วก็รวมไปถึงเป็นอาหารแก่นกกาที่มาอาศัยอยู่ด้วยค่ะ
สำหรับบริเวณพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระสุริโยไทยนี้นะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชดำริว่าน้ำหลากที่ท่วมท้นท้องทุ่งมะขามหย่องเป็นประจำทุกปีนับมาแต่โบราณนั้นเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ชาวไทยควรตระหนักว่าในอดีตนั้นมีส่วนช่วยให้กรุงศรีอยุธยาเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ป้องกันข้าศึกที่เข้ามารุกรานได้นะคะหากกักเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งก็ย่อมทำให้อำนวยประโยชน์อเนกอนันต์ค่ะ และหน่วยงานที่ร่วมกันออกแบบและควบคุมการก่อสร้างก็ได้แก่กองบัญชาการทหารสูงสุดกรมศิลปากรกรมชลประทานกรมป่าไม้กรมพัฒนาที่ดินการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดพระนครศรีอยุธยากรมโยธาธิการและผังเมืองหรือว่ากรมโยธาธิการเดิมนะคะและก็หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ร่วมกันก่อสร้างพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระสุริโยไทยแห่งนี้อย่างสง่างามทีเดียวนะคะ และในวันนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ได้เป็นที่ ประชาชนได้มาเฝ้ารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จนะคะประชาชนที่มาเฝ้ารอเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จในวันนี้ จะต้องเข้ามาผ่านเครื่องสแกนนะคะแล้วก็จะได้รับสูจิบัตรจำนวน หนึ่งหมื่น ใบซึ่งได้ทำไว้จำนวนจำกัดแล้วก็จะมีหมายเลขประกอบ สูจิบัตรด้วยนะคะ
พระสงฆ์นิกรชาวไทยที่มากันณที่นี้นะครับล้วนแล้วแต่หลั่งไหลกันมาจากทั่วทุกภูมิภาคของประเทศนะครับด้วยมีความปลื้มปิติยินดีและมีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้น สมขึ้นชื่อว่าเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงงานหนักที่สุดในโลก พระองค์ทรงคิดค้นโครงการต่างๆรวมถึงได้พระราชทานโครงการพระราชดำริต่างๆมากมายให้กับพวกเราชาวไทย เพื่อทรงบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประสบนิกรชาวไทยทั่วผืนแผ่นดินไทยจนมีคำกล่าวที่ว่า ไม่มีสถานที่แห่งใดในผืนแผ่นดินไทยที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปไม่ถึง อย่างแม้กระทั่งโครงการแก้มลิงนั้นก็เป็นโครงการหนึ่ง ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานโครงการพระราชดำริลงมาเพื่อเป็นทฤษฎีในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วม ตามแนวทางการบริหาร จัดการน้ำท่วมล้นนั่นเองนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานแนวพระราชดำริแก้ไขปัญหาน้ำท่วมกรุงเทพมหานครไว้ห้าแนวทาง ก็คือประการแรกสร้างคันกั้นน้ำโดยปรับปรุงแนวถนนเดิมประการที่สองนั้นก็จัดให้มีพื้นที่สีเขียวมากขึ้นตามพระราชดำริ เพื่อกันการขยายตัวของเมืองและเพื่อแปรสภาพให้เป็นทางระบายน้ำเมื่อมีน้ำหลาก ส่วนประการที่สามนั้นก็เป็นการดำเนินการขุดลอกคลองขยายคลองที่มีอยู่เดิมและก็ขุดใหม่นอกแนวคันกั้นน้ำประการที่สี่เป็นการสร้างสถานที่เก็บน้ำตามจุดต่างๆประการที่ห้ามีการขยายช่องทางรับน้ำที่ผ่านทางรถไฟและทางหลวง วิธีแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในภูมิภาคต่างๆนั้นนะครับก็ประกอบไปด้วยการก่อสร้างคันกั้นน้ำ โดยการก่อสร้างคันดินกั้นน้ำขนานกันไปตามลำน้ำเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำล้นตลิ่งไปท่วมพื้นที่ต่างๆด้านใน นอกจากนั้นยังมีการก่อสร้างทางผันน้ำเพื่อผันน้ำทั้งหมดหรือว่าบางส่วนที่ล้นตลิ่งท่วมล้นเข้ามานั้นให้ไหลออกไป และก็ยังมีการปรับปรุงรวมถึงการตกแต่งสภาพลำน้ำเพื่อให้น้ำที่ท่วมทะลักนั้นสามารถไหลไปตามลำน้ำได้สะดวกหรือช่วยให้กระแสน้ำไหลได้เร็วยิ่งขึ้น สำหรับการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลตามพระราชดำริแก้มลิงนั้นนะครับ มีลักษณะและวิธีการของโครงการแก้มลิงก็คือมีการดำเนินการระบายน้ำออกจากพื้นที่ตอนบนให้ไหลลงคลองพักน้ำขนาดใหญ่ที่บริเวณชายทะเล นอกจากนั้นเมื่อระดับน้ำทะเลลดต่ำกว่าระดับน้ำในคลองก็ทำการระบายน้ำจากคลองดังกล่าวโดยใช้หลักการทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของโลกตามธรรมชาติ และก็มีการสูบน้ำออกจากคลองที่ทำหน้าที่แก้มลิงครับเพื่อจะได้ ทำให้น้ำตอนบนนั้นค่อยๆไหลมาเองตลอดเวลาส่งผลให้ปริมาณน้ำท่วมพื้นที่ลดน้อยลงและเมื่อระดับน้ำทะเลสูงกว่าระดับน้ำในลำคลองให้ทำการปิดประตูระบายน้ำโดยยึดหลักน้ำไหลลงทางเดียวนั่นเองนะครับ นี่เป็นพระราชดำริที่พระราชทานมานับว่าเป็นพระอัจฉริยภาพและเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อม หาที่สุดไม่ได้ต่อพวกเราประสบนิกรชาวไทยเป็นล้นพ้นครับ
จากพระปรีชาสามารถเรื่องการบริหารจัดการน้ำที่คุณกันตชาติได้กล่าวถึงนะคะ กลับไปดูพระราชดำรัสของพระองค์ท่านที่ได้พระราชทานแก่บุคคลต่างๆที่เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตเมื่อวันจันทร์ที่สี่ธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบแปดที่พระองค์ท่านได้มีพระราชกระแสถึงเรื่องของการสร้างอนุสาวรีย์สมเด็จพระสุริโยไทยโดยตรงนะคะ ดิฉันขออัญเชิญมาบางส่วนดังนี้ค่ะ ที่จะเล่าให้ฟังคือเรื่องโครงการเมื่อสี่ปีที่ได้สร้างอนุสาวรีย์สมเด็จพระสุริโยไทยที่อยุธยาในแผนการมีอนุสาวรีย์มีแท่นแล้วก็มีช้างสมเด็จพระสุริโยไทยประทับบนช้างและนอกจากนั้นก็มีเขตที่เป็นสวนที่ปลูกต้นไม้ที่มีอาคารสำหรับเป็นที่แสดงศิลปาชีพมีที่สำหรับให้นักท่องเที่ยวมาชมวิวแล้วก็มีอ่างน้ำผู้วางผังเขาบอกว่าถ้ามีอ่างน้ำก็จะสวยงามเมื่อได้รับทราบแล้วก็ดูแผนในที่สองร้อยห้าสิบไร่นั้นเขาทำเป็นสระน้ำกว้างประมาณห้าสิบไร่ตกลงที่ดินที่เป็นอนุสาวรีย์กับสวนเป็นที่สองร้อยไร่และมีสระน้ำห้าสิบไร่รวมเป็นสองร้อยห้าสิบไร่ เมื่อเห็นอย่างนั้นก็ไม่ค่อยจะพอใจนักแต่ไม่รู้จะพูดอย่างไร ในที่สุดก็กล้าคือต้องกล้ากล้าบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ความหมายของอนุสาวรีย์นี้คือไม่ใช่แผนที่อยากจะให้ทำอยากจะให้มีที่ที่เป็นน้ำให้สระน้ำนั้นใหญ่กว่าครึ่งของบริเวณในที่สุดผู้ที่วางแผนก็ยอม เหตุผลที่ทำอย่างนี้เพราะว่าในอนาคตอาจจะมีที่จริงก็มีน้ำท่วมทุกปีและถ้ามีน้ำท่วมน้ำจะลงไปท่วมบ้านเมืองโดยเฉพาะอยุธยาลงมาถึงปทุมธานีนนทบุรีกรุงเทพมหานครและลงไปทางสมุทรปราการ ถ้าหากเราทำอ่างกักน้ำจะเรียกว่าอ่างเก็บน้ำก็ได้แต่เป็นสระที่ใหญ่พอเราสามารถที่จะกักน้ำเอาไว้ซึ่งจะบรรเทาความเดือดร้อนของการที่มีน้ำท่วม และต่อไปเมื่อน้ำแห้งแล้วน้ำที่เราเก็บกักเอาไว้ในสระนั้นจะเป็นประโยชน์แก่ราษฎรที่อยู่ใกล้เคียงจึงได้ปฏิบัติเช่นนั้นเขาจึงได้สร้างสระนั้นให้โตขึ้นมีพื้นที่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดไร่ก็นับว่าดีกว่าที่คิดไว้เดิมว่าขอเอาอย่างน้อยครึ่งหนึ่งคือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าไร่ ในที่สุดปีนี้น้ำก็ท่วมและเกิดระลึกขึ้นมาได้ว่ามีโครงการนี้อยู่จึงให้คนไปถ่ายรูปมีหลายฝ่ายทั้งทางภาคพื้นดินทั้งทางอากาศ ในรูปได้เห็นว่ามีการสูบน้ำปลายหนึ่งของท่อจุ่มอยู่ในสระและดูดน้ำออกจากสระ น้ำในสระนั้นมีระดับวัดได้สามเมตรห้าสิบเซนติเมตรแต่เมื่อดูแล้วข้างนอกน้ำขึ้นสูงไปมากกว่านั้นจึงบอกให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งหยุดสูบน้ำออกไป และถ้าอย่างไรให้เปิดประตูน้ำที่เป็นท่อและช่องที่เปิดน้ำให้เข้าออกได้ให้น้ำเข้ามาน้ำก็ค่อยๆเข้ามาเอื่อยๆน้ำจึงขึ้นมาหน่อยแต่ว่าเข้ามาช้ามากเขารายงานมาทางวิทยุว่าข้างในน้ำสูงเท่านั้นเท่านั้นข้างนอกสูงเท่านั้นเท่านั้นก็ปรากฏว่าน้ำขึ้นจริงๆที่หลักวัดระดับน้ำนั้นจากสามเมตรห้าสิบขึ้นมาเป็นสามเมตรแปดสิบ เขาก็ถามมาว่าพอหรือยัง เราก็เลยต้องถามว่าข้างนอกสูงเท่าไหร่เขาก็บอกว่าไม่ทราบเราเลยถามว่าข้างนอกสูงหรือต่ำกว่าคันรอบอนุสาวรีย์นั้นเท่าไหร่ และเขาก็บอกประมาณห้าสิบเซนติเมตรหรือสามสิบเซนติเมตรจำไม่ได้แล้วก็เลยบอกว่าให้ฟันคันให้ใช้รถตักที่เขาเรียกแบ็คโฮตักคันกั้นน้ำให้น้ำเข้ามา ผู้ว่าราชการจังหวัดก็บอกว่า กระผมทำไม่ได้ ผมคอขาดถ้าทำผู้ที่ไปก็บอกว่าคุณต้องทำถ้าไม่ทำผมเองก็คอขาด ไม่ทราบว่าคอของใครมีราคามากกว่ากัน ในที่สุดแล้ว ผู้ว่าราชการจังหวัดอยุธยาเป็นผู้ที่ซื่อสัตย์สุจริตและได้ช่วยทุกอย่างให้พระนครศรีอยุธยามีความเจริญเป็นอันว่าเอารถแบ็คโฮขององค์การบริหารส่วนจังหวัดมาตักและขุดคันน้ำก็เข้ามาแต่เข้ามาไม่ทันใจก็เลยขุดอีกหลายแห่ง และในเวลาเดียวกันก็วัดระดับน้ำปรากฏว่าระดับน้ำทางด้านตะวันออกคือที่มาจากแม่น้ำป่าสักสูงกว่าด้านที่มาจากแม่น้ำเจ้าพระยาประมาณยี่สิบเซนติเมตรความรู้นี้ไม่มีใครเคยรู้ว่าน้ำที่อยู่ในทุ่งด้านป่าสักมีความสูงกว่าแม่น้ำเจ้าพระยาและความรู้นี้ทำให้เจ้าหน้าที่รวมทั้งกรมชลประทานเกิดความรู้ว่าน้ำท่วมกรุงเทพมหานครมาจากไหนและไปไหนนี่เป็นส่วนหนึ่งนะคะในพระปรีชาสามารถและความ ที่พระองค์ท่านทรงมีพระเมตตาแก่ปวงชนชาวไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและอีกหลายจังหวัดใกล้เคียงที่เป็นพื้นที่ราบลุ่มน้ำท่วมแทบทุกปีนะคะ มีเรื่องเล่าขานกันมาว่า ขณะที่จะมีการตัดสินใจว่าจะปล่อยให้น้ำเข้ามายังบริเวณอนุสาวรีย์หรือไม่นั้น หลายคนก็เกรงกันว่า จะกลัวพระอาญาว่าจะไม่ต้องพระราชหฤทัยนะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้วด้วยพระบารมีของพระองค์ท่าน ก็เลยทำให้การบริหารจัดการน้ำนั้นเป็นไปอย่างถูกต้องค่ะ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้นะคะ พระองค์ท่านไม่ได้ทรงเป็นห่วงว่าพระอนุสาวรีย์นั้นจะเกิดความเสียหายจากน้ำที่ท่วมขังเป็นเวลานาน เจ้าหน้าที่บอกว่าระบบไฟฟ้าก็จะเสียหายเป็นระยะเวลานานเช่นเดียวกัน พระองค์ท่านก็ทรงโปรดให้บริหารจัดการน้ำอยู่เช่นนั้น จนกระทั่งน้ำที่ท่วมขังนั้นลดลง แล้วพระองค์ท่านก็ทรงทำให้ดูเป็นตัวอย่างว่านำน้ำที่ท่วมอยู่ในบริเวณพระอนุสาวรีย์นี้ออกไปใช้ทำนาค่ะ
และด้วยพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยานี้นะคะนับย้อนไปเมื่อกว่าเ, เกือบสองทศวรรษนี้นะคะก็เป็นที่ปลาบปลื้มปิติยินดีของชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เคยเสด็จพระราชดำเนินมายังทุ่งมะขามหย่องจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแห่งนี้นะคะเป็นภาพประวัติศาสตร์สำคัญแล้วก็ได้เป็นภาพที่จารึกอยู่ใน สูจิบัตรที่ได้แจกจ่ายให้แก่ประชาชนในวันนี้ด้วยนั่นก็คือเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระสุริโยไทยทุ่งมะขามหย่องตำบลบ้านใหม่อำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อทรงเยี่ยมเกษตรกรและทอดพระเนตรความก้าวหน้าในการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเกี่ยวกับการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำในพื้นที่รอบพระราชานุสาวรีย์แห่งนี้และทรงเปิดคันบังคับน้ำปล่อยน้ำเข้าสู่ท่อส่งน้ำที่สองเพื่อส่งน้ำให้แก่พื้นที่ทางการเกษตรนะคะที่คุณสายสวรรค์ได้ผู้ที่ท่านผู้ชมได้รับทราบไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะคะและได้ทรงพระดำเนินทอดพระเนตรบริเวณพื้นที่รอยต่อสามตำบลคือตำบลภูเขาทองตำบลบ้านใหม่และตำบลวัดตูมที่จะทำเป็นบ่อเลี้ยงปลาของราษฎรและนอกจากนั้นในโอกาสนั้นนะครับมีพระราชดำริเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมและการประกอบอาชีพของราษฎรตามโครงการพระราชดำริรวมทั้งได้ดำเนินโครงการแก้มลิงฝั่งตะวันตกเพิ่มเติมโดยใช้แม่น้ำท่าจีนเป็นแหล่งกักเก็บน้ำอีกด้วยนะคะ ในเวลานี้น่าจะเป็นช่วง